สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้โดยสารผวาคนขับมินิบัสเอาแต่เล่นมือถือกดแต่หน้าจอใช้ศอกบังคับพวงมาลัยเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมในโซเชียลมีการแชร์ต่อและวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของคนขับรถมินิบัสคันหนึ่งหลังจากที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการรถมินิบัสระหว่างกรุงเทพพัทยาได้ถ่ายคลิปให้เห็นคนขับรถใช้ศอกบังคับพวงมาลัยรถส่วนมือก็เล่นโทรศัพท์มือถือถือไว้ในมือแล้วก็ก้มหน้าก้มตาดูแต่หน้าจอเป็นภาพพฤติกรรมที่เป็นอันตรายอย่างมากขณะขับขี่โดยผู้โดยสารได้ระบุอีกว่าคนขับเล่นโทรศัพท์ตลอดเกือบทั้งทางส่งเรื่องไปที่หนึ่งห้าแปดสี่แล้วและต่อมาผู้โพสต์ยังได้ระบุเพิ่มเติมว่ากรมขนส่งรับเรื่องแล้วยืนยันว่าให้ดำเนินการตามกฎหมายขอรับค่าแจ้งครึ่งหนึ่งแล้วแต่ไม่เข้าเงื่อนไขหากเรื่องดำเนินการถึงไหนแล้วจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ